ถ้าวันหนึ่งคนที่ใส่ร้ายคุณจนต้องติดคุกกลับกลายเป็นคนในครอบครัวของคุณเอง คุณจะทำยังไง เสียงฝนตกเสียงโทรศัพท์หลุดสายและความลับที่ถูกฝังมานานกำลังถูกเปิดเผย เรื่องราวของการหักหลังความรักที่กลายเป็นกับดักและความจริงที่อาจพรากทุกสิ่งไปตลอดกาล อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีต่อจากนี้อาจเปลี่ยนสิ่งที่คุณเชื่อไปตลอดชีวิตฝนตกกระหน่ำลงมาบนหลังคาเหล็กเสียงดังสะท้อนเข้ามาในห้องมืด ฉันนั่งอยู่ตรงมุมกำแพงเย็นชืดจากพื้นปูนเปียกน้ำ กลิ่นอับของความชื้นผสมกับกลิ่นสนิมจากลูกกรงเหล็ก มือของฉันยังสั่นเมื่อคิดถึงวันที่ทุกอย่างพังลง วันนั้นห้องรับแขกของฉันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเขาและเพื่อนสนิทของฉัน ทั้งสองนั่งใกล้กันเกินไปดวงตาเขามองเธออย่างที่ไม่เคยมองฉันมาก่อน ฉันยิ้มฝืนแต่ในใจกลับปั่นป่วนเหมือนพายุ ไม่นานหลังจากนั้นทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้าย ฉันถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินจากบริษัทของเขา หลักฐานทั้งหมดชี้มาที่ฉันทั้งที่ฉันไม่เคยแตะต้องแม้แต่เหรียญเดียว ฉันถูกจับต่อหน้าผู้คนเสียงกล้องถ่ายรูปดังขึ้นทุกทิศทาง สายตาทุกคู่มองฉันด้วยความรังเกียจ หัวใจของฉันแตกสลายเหมือนถูกเหยียบซ้ำจนไม่เหลือชิ้นดี คืนแรกในห้องขังฉันได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันดังแกรกแกรก กลิ่นของเหงื่อและฝุ่นจับคอจนน้ำตาไหล ฉันสาบานกับตัวเองว่าจะหาทางพิสูจน์ความจริง หลังจากออกมาฉันเริ่มติดตามพวกเขาอย่างเงียบๆกล้องโทรศัพท์ถูกตั้งไว้ตรงมุมห้องที่ไม่มีใครสังเกต คืนหนึ่งเสียงหัวเราะนั้นกลับมาอีกครั้ง เสียงเขาเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่ฉันไม่เคยได้ยิน ฉันกดปุ่มไลฟ์สดในทันที ภาพบนจอเผยให้เห็นร่างของทั้งสองในอ้อมกอดกัน คอมเมนต์ไหลขึ้นมาราวกับคลื่นซัด ชื่อของพวกเขากลายเป็นข่าวดังในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ฉันมองจอด้วยหัวใจที่เย็นชาแต่แฝงด้วยความสะใจลึกๆประตูถูกเคาะอย่างแรงพวกเขายืนอยู่หน้าห้อง ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัว เขาร้องขอให้ฉันหยุดไลฟ์ น้ำตาไหลอาบแก้มของเพื่อนสนิทฉัน แต่ฉันเพียงมองเธอด้วยสายตาว่างเปล่า แสงจากจอโทรศัพท์สะท้อนบนใบหน้าของพวกเขา เสียงฝนข้างนอกยังตกไม่หยุดเหมือนโลกกำลังล้างบาปให้ฉัน หัวใจของฉันเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะรักอีกต่อไป มันคือเสียงของความยุติธรรมที่ฉันรอมานานฉันยืนมองพวกเขาคุกเข่าอยู่ตรงหน้า เสียงสะอื้นของเธอปนกับเสียงฝนที่ซัดกระจกหน้าต่าง สายฟ้าผ่าลงมาไกลๆทำให้แสงสว่างแวบเข้ามาในห้องมืด ฉันเห็นน้ำตาของเขาไหลปนเหงื่อบนใบหน้า แต่ไม่มีสิ่งใดสั่นไหวในใจฉันอีกแล้ว กลิ่นน้ำหอมของเธอยังลอยอยู่ในอากาศมันคือกลิ่นเดียวกับวันที่ฉันถูกจับ ฉันจำได้แม่นเธอเป็นคนกอดฉันไว้ตอนตำรวจพาฉันออกจากบริษัท ตอนนั้นฉันยังเชื่อว่าเธอเป็นเพื่อนแท้ แต่วันนี้ภาพนั้นกลับกลายเป็นมีดที่แทงลึกลงในใจ ฉันก้าวเข้าไปช้าๆจนเสียงรองเท้าดังก้องในห้อง เขาพยายามพูดอะไรบางอย่างเสียงสั่นและแตกพร่า แต่ฉันยกโทรศัพท์ขึ้นต่อหน้าเขา ยอดผู้ชมพุ่งขึ้นเรื่อยๆเสียงข้อความเตือนดังไม่หยุด ชื่อของเขาและเธอเต็มฟีดโซเชียล สีหน้าของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนจากตกใจเป็นสิ้นหวัง เขาพยายามคว้ามือฉันไว้แต่ฉันถอยหลัง ความอบอุ่นจากมือที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ฉันใจเต้น ตอนนี้กลับทำให้ฉันขยะแขยง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้งเหมือนคำตัดสินของฟ้า ฉันเงยหน้ามองขึ้นเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ผู้หญิงในนั้นดูเย็นชาแต่มั่นคง ไม่มีน้ำตาอีกแล้ว มีเพียงความเงียบงันที่กลืนกินทุกเสียงในห้อง แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเดียวที่เหลืออยู่ เสียงหัวใจของพวกเขาแตกสลายไปพร้อมกันในความมืดฉันยืนมองทั้งคู่ทรุดลงกับพื้น เสียงร้องขอของเขาเริ่มเบาลงเหมือนแรงทั้งหมดถูกดูดหายไปในอากาศ แสงจากหน้าจอโทรศัพท์ยังคงส่องกระทบใบหน้าฉัน ทำให้เห็นรอยช้ำเล็กๆที่ยังเหลือจากวันที่ถูกทำร้ายในคุก ฉันยิ้มจางๆมันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่หลุดพ้นจากพันธนาการ เธอเอื้อมมือมาจับชายกระโปรงฉัน น้ำตาไหลพรากจนพื้นเปียกชุ่ม ขอโทษนะ เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันก้มมองดวงตาของเธอสั่นระริกเหมือนเปลวเทียนใกล้ดับ แต่ฉันไม่ตอบคำใด เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง สำนักข่าวเริ่มแชร์คลิปไลฟ์นั้นอย่างรวดเร็ว ชื่อของพวกเขากลายเป็นข่าวหน้าหลัก คำพูดของผู้คนเต็มไปด้วยความโกรธและการประณาม เขาทรุดตัวลงจับหัวตัวเองแน่น เธอกรีดร้องชื่อเขาเหมือนโลกกำลังพังทลาย ฉันยืนอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเขา รู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่เย็นและมั่นคง เสียงฝนค่อยๆเบาลงกลายเป็นเพียงเสียงหยดน้ำจากชายคา ฉันปิดโทรศัพท์ช้าๆ เงียบสนิทในห้องที่เหลือเพียงกลิ่นของการทรยศ สายตาฉันมองผ่านพวกเขาออกไปนอกหน้าต่าง เมืองทั้งเมืองยังสว่างด้วยแสงไฟและเสียงรถที่ไม่เคยหยุด แต่ในใจฉันมันสงบ สงบกว่าที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต เธอร้องถามว่าฉันจะทำอย่างไรต่อไป ฉันหันมามองด้วยสายตาที่นิ่งเย็น ฉันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงของฉันแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้พวกเขาหนาวสะท้านเขาชะงักมองหน้าฉันด้วยสายตาเหมือนเห็นคนแปลกหน้า แววตาที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความกลัวและสิ้นหวัง เสียงหายใจของเขาหนักและสั้น ราวกับกำลังจมน้ำในบาปของตัวเอง ฉันเดินผ่านเขาไปช้าๆกลิ่นเหงื่อและน้ำตาคละคลุ้งในอากาศ พื้นไม้เย็นเฉียบใต้เท้าเหมือนพยายามเตือนให้ฉันหยุด แต่ฉันไม่หยุด เธอพยายามคว้าแขนฉันไว้เสียงร้องไห้ของเธอสั่นสะท้าน ฉันดึงแขนออกอย่างแรงรอยเล็บของเธอทิ้งรอยแดงไว้บนผิว เธอเคยคิดไหมว่าฉันรู้สึกยังไงตอนต้องนอนในคุก เสียงฉันแผ่วแต่หนักแน่น เธอไม่ตอบมีเพียงเสียงสะอื้นที่กลืนคำพูดทั้งหมด ฉันมองพวกเขาอีกครั้งเห็นความพังทลายในสายตา ทุกอย่างที่พวกเขาสร้างไว้กำลังถูกเผาทำลายด้วยความจริง แสงฟ้าแลบอีกครั้งส่องผ่านผ้าม่านที่ปลิวเบาๆทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ฉันรู้ดีว่าการล้างแค้นไม่ได้คืนเวลาที่หายไป แต่ความเงียบในใจตอนนี้มันคืออิสรภาพที่แท้จริง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งข่าวช่องหลักเริ่มรายงานสด ชื่อของพวกเขาถูกอ่านออกเสียงซ้ำไปมา เขาทรุดตัวลงกับพื้นมือสั่นเหมือนคนหมดแรง เธอกรีดร้องชื่อเขาอีกครั้งแต่ไม่มีใครสนใจ ฉันหันหลังให้ทั้งคู่ เดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมา ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามาปะทะหน้า กลิ่นฝนหลังพายุแตะปลายจมูก ท้องฟ้าสีเทาค่อยๆแยกออกเหมือนโลกเริ่มหายใจอีกครั้ง ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทั้งโลกกำลังจะได้ยิน ฉันก้าวออกมาสู่ถนนที่ยังเปียกจากฝน เสียงล้อรถบดผ่านน้ำดังสู้เหมือนคำเตือนจากฟ้า แสงไฟจากป้ายโฆษณาสะท้อนบนพื้นถนน เปลี่ยนเป็นสีแดงสีฟ้าและสีทองที่ไหลลวนในดวงตาฉัน ผู้คนเดินผ่านไปมาไม่มีใครรู้เลยว่าฉันคือใคร ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งเผชิญกับนรกและกลับออกมาได้ ฉันยืนใต้ไฟถนนสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นควันรถผสมกับกลิ่นฝนเหมือนเครื่องเตือนใจถึงชีวิตจริง ในมือฉันยังถือโทรศัพท์ หน้าจอแสดงยอดผู้ชมและข้อความนับพันที่หลั่งไหลเข้ามา บางคนชื่นชมบางคนสงสาร แต่ส่วนใหญ่ต้องการรู้ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร ฉันมองข้อความเหล่านั้นนิ่งๆก่อนปิดหน้าจอ เพราะฉันรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เบื้องหลังความพังทลายของพวกเขา ยังมีเงาอีกหลายเงาที่ฉันต้องเผชิญ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นข้างหลัง รถสีดำคันหนึ่งจอดเทียบริมฟุตบาท กระจกรถลดลงช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าของชายในชุดสูทสีเข้ม แววตาเขาคมกริบแต่แฝงด้วยรอยยิ้มบางๆ คุณทำได้ดีมาก เขาพูดด้วยเสียงเรียบ หัวใจฉันกระตุกกูความสงสัยแทรกเข้ามาในใจ ฉันถามกลับเบาๆ คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เขาไม่ตอบเพียงยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลมาให้ ความจริงทั้งหมดยังไม่ถูกเปิดเผย แสงไฟจากถนนสะท้อนบนซองเอกสารนั้น และในวินาทีนั้นเองฉันรู้ว่าเรื่องราวของฉันเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้งมือของฉันสั่นเล็กน้อยขณะรับซองเอกสาร มันหนักกว่าที่คิดเหมือนบรรจุบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงรถราวิ่งผ่านไปด้านหลังกลิ่นน้ำมันลอยปะปนกับกลิ่นฝน ฉันเปิดซองอย่างระวังภายในมีเอกสารหลายแผ่นและภาพถ่ายเก่าๆ ภาพหนึ่งทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ เป็นรูปของเขาคู่หมั้นของฉัน แต่เขาไม่ได้อยู่กับเพื่อนสนิทของฉัน เขาอยู่กับผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ในรูปนั้นเขากำลังจับมือเธอยิ้มอย่างอบอุ่น เบื้องหลังคืออาคารที่ฉันรู้จักดี บริษัทของเขา ฉันพลิกภาพถัดไปมีลายเซ็นของชายคนหนึ่งใต้เอกสารทางการเงิน ชื่อที่ปรากฏทำให้ฉันขนลุก มันคือชื่อของทนายที่เคยจัดการคดีฉันในศาล ทุกอย่างเริ่มหมุนวนในหัว ภาพความทรงจำไหลกลับมาทีละช็อต การจับกุม การทรยศ คำโกหกที่ถูกวางไว้อย่างแนบเนียน ฉันเงยหน้าขึ้นมองชายในรถอีกครั้ง เขามองฉันนิ่งๆเหมือนรู้ว่าฉันเพิ่งเข้าใจบางอย่าง เขาไม่ได้ทำคนเดียวเขากล่าวเสียงเรียบ มีคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้และพวกเขายังไม่รู้ว่าคุณกลับมา สายลมเย็นพัดผ่านผมฉันปลิวตามแรงลม ไฟจากถนนสะท้อนในดวงตาฉันเหมือนเปลวไฟเล็กๆที่เริ่มลุกขึ้นอีกครั้ง ใครฉันถามเสียงเบาแต่หนักแน่น เขาเพียงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย เปิดหน้าสุดท้ายแล้วคุณจะรู้ว่าต้องเริ่มจากใคร รถแล่นออกไปช้าๆทิ้งฉันไว้กับความเงียบและเอกสารในมือ ฉันเปิดดูหน้าสุดท้าย ชื่อที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นทำให้ลมหายใจฉันขาดห้วง มันคือชื่อของคนที่ฉันไว้ใจที่สุดในชีวิต และฉันไม่เคยคิดเลยว่าศัตรูตัวจริงจะอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้ชื่อของคนนั้นยังติดอยู่ในหัวฉัน มันเหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่ยอมเงียบลง ฉันยืนอยู่กลางถนนที่แสงไฟนีออนกระพริบ ฝนเริ่มตกอีกครั้งหยดน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านแก้ม ชื่อที่อยู่บนหน้ากระดาษนั้นคือแม่ของฉัน มือฉันสั่นจนเอกสารแทบหล่น ความทรงจำมากมายถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นกระแทกฝั่ง ภาพแม่ที่กอดฉันในวันที่ถูกจับ เสียงปลอบโยนของเธอในห้องเยี่ยมคุก คำพูดที่ว่าแม่เชื่อในลูกเสมอ ทุกอย่างกลายเป็นเงามืดที่ฉีกหัวใจฉันออกเป็นชิ้น ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายฝนสาดแรงขึ้นราวกับท้องฟ้าเองก็รู้ความลับนี้ แม่คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ฉันเปิดเอกสารอีกครั้ง ข้อความชัดเจนลายเซ็นของเธอในเอกสารโอนเงินปลอม วันที่ตรงกับวันก่อนที่ฉันจะถูกจับ ดวงตาฉันพร่าเลือนด้วยน้ำตา เสียงในหัวตะโกนถามทำไมซ้ำไปมา รถแล่นผ่านอย่างรวดเร็วละอองน้ำกระเด็นใส่เสื้อ แต่ฉันไม่รู้สึกถึงความเย็นอีกต่อไป ในใจฉันเริ่มมีเพียงอย่างเดียวความจริงที่ต้องเปิดเผย ฉันกำโทรศัพท์แน่นมองรายชื่อในเครื่อง เบอร์ของแม่ยังอยู่ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยน นิ้วฉันแตะไปที่ปุ่มโทรออก แต่หยุดกลางคัน เสียงสายฝนดังกลบทุกสิ่งเหลือเพียงเสียงหัวใจของฉันเอง ฉันรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ จะไม่เหมือนครั้งไหนในชีวิตฉันอีกเลยฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แสงไฟจากถนนสะท้อนในหยดน้ำตาจนทุกอย่างราวกับภาพลวง เสียงโทรศัพท์ในมือยังดังสั่นเตือนเบาๆแต่ฉันยังไม่กล้ากดโทรออก ในหัวมีทั้งคำถามความโกรธและความกลัวปนกันไปหมด ทำไมต้องเป็นแม่ของฉันเอง ฉันก้าวเดินอย่างไร้จุดหมาย รองเท้าเปียกชุ่มจนได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นทุกครั้งที่เหยียบพื้น รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์และแสงไฟสลัวจากร้านค้า แต่ในใจฉันกลับมืดสนิท ฉันนึกถึงวัยเด็กวันที่แม่พาฉันไปโรงเรียน วันที่เราหัวเราะด้วยกันในครัวเล็กๆของบ้านเก่า และวันที่เธอกอดฉันแน่นเมื่อพ่อจากไป ภาพเหล่านั้นซ้อนทับกับเอกสารในมือ มันเจ็บปวดจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้งฉันหยุดเดิน เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้มราวกับซ่อนบางอย่างไว้ ฉันรู้ดีว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ จะไม่ใช่เพียงการถามหาความจริง แต่มันคือการเปิดบาดแผลที่ลึกที่สุดในชีวิตฉัน มือฉันเริ่มมั่นคงขึ้นอีกครั้ง ฉันเปิดโทรศัพท์เลื่อนรายชื่อไปยังแม่ นิ้วแตะปุ่มโทรออกเสียงสัญญาณดัง ตืดตืด ทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนชั่วชีวิต จนในที่สุดเสียงของเธอก็ดังขึ้น ลูกทำไมโทรมาดึกขนาดนี้ เสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ในใจฉันกลับรู้ว่าทุกคำพูดหลังจากนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันกลั้นหายใจมือยังถือโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เสียงแม่ผ่านสายอบอุ่นแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นมีดที่คมกริบ แม่ ฉันพูดเบาๆเสียงสั่นจนแทบไม่ออก ฉันมีเรื่องต้องถาม ปลายสายเงียบไปชั่วขณะ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอกับเสียงนาฬิกาในบ้านที่ดังแผ่วๆ เรื่องอะไรหรือจะลูก เธอพูดช้าๆน้ำเสียงเรียบเหมือนคนที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันกลืนน้ำลายลงคอ เอกสารพวกนั้นแม่เซ็นใช่ไหม อีกฝั่งเงียบสนิท ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งกว่าคำตอบใดๆ ลูกแม่ทำเพื่อปกป้องครอบครัวของเรา เธอพูดในที่สุด เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ฉันขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรง ปกป้องเหรอแม่ ปกป้องด้วยการให้ลูกติดคุกนั้นเหรอ เสียงสะอื้นของเธอดังลอดออกมา แม่ไม่มีทางเลือก เขาขู่จะทำร้ายแม่ถ้าแม่ไม่เซ็น คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ใคร ฉันถามเสียงต่ำ ใครขู่แม่ เธอเงียบอีกครั้งเสียงลมหายใจของเธอเริ่มหนัก ลูก มันยังไม่จบหรอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันใหญ่กว่าที่ลูกคิด ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่น สายฝนเริ่มตกแรงอีกครั้งเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นทั่วฟ้า แม่หมายความว่าอะไร ฉันตะโกนถาม ปลายสายมีเพียงเสียงหอบถี่และเสียงของบางสิ่งล้มกระแทกพื้น แม่ แม่ได้ยินฉันไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสายหลุด ติด ฉันยืนอยู่กลางฝนหัวใจเต้นถี่ร่างกายสั่นสะท้าน ความกลัวเริ่มแผ่ซ่านทั่วร่าง บางอย่างเกิดขึ้นกับแม่ และฉันรู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยฉันกำโทรศัพท์แน่นจนหน้าจอสั่น เสียงฝนซัดใส่พื้นถนนไม่หยุดเหมือนจะกลืนเสียงหัวใจที่เต้นแรงของฉันไปด้วย แม่ ฉันพึมพำอีกครั้ง ไม่มีเสียงตอบกลับ สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้ฉันไม่รอช้า ขาของฉันเริ่มขยับโดยไม่ต้องคิด ฉันเรียกรถผ่านแอปมือสั่นจนกดผิดหลายครั้ง ถนนมืดมีเพียงแสงไฟหน้ารถที่สะท้อนบนหยดน้ำฝน ใจฉันเหมือนกำลังจะระเบิดออกมาในทุกวินาทีที่รถวิ่ง ทุกภาพในหัวคือใบหน้าแม่ คือคำพูดสุดท้ายที่เธอเอ่ยก่อนสายหลุด มันยังไม่จบหรอก รถจอดหน้าบ้านไม้สองชั้นที่ฉันเติบโตมา ไฟหน้าต่างชั้นล่างยังเปิดอยู่แต่ไม่มีเงาคน ฉันลงจากรถก้าวเท้าไปบนพื้นดินที่ชุ่มน้ำ เสียงกิ่งไม้ไหวตามแรงลมทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง แม่ ฉันเรียกเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ ฉันเปิดประตูบ้านเข้าไปกลิ่นดินเปียกกับกลิ่นน้ำมันก๊าซลอยคลุ้ง ไฟกระพริบเบาๆเหมือนใกล้ดับ โต๊ะไม้กลางห้องยังมีถ้วยชากับจานขนมที่แม่ชอบวางไว้ แต่หนึ่งในถ้วยนั้นล้มน้ำชาหกเป็นทางยาวไปจนถึงพื้น หัวใจฉันเต้นถี่ขึ้น ฉันเดินช้าๆไปจนถึงบันไดเสียงพื้นไม้ดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ บนพื้นมีรอยเท้าเปียกน้ำลากยาวขึ้นไปชั้นบน ฉันสูดหายใจเข้าลึก ลมหายใจเย็นเฉียบจนเหมือนมีน้ำแข็งในอก เมื่อก้าวถึงขั้นสุดท้ายฉันเห็นบางสิ่งที่ทำให้ร่างแข็งทื่อ ประตูห้องของแม่เปิดแง้ม และที่มือจับประตูมีคราบเลือดสีเข้มติดอยู่ ฉันก้าวเข้าไปช้าๆเสียงหัวใจดังรัว ในห้องนั้นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าต่าง และในเงานั้น มีคนกำลังยืนหันหลังให้ฉันชุดเปียกน้ำเหมือนเพิ่งกลับมาจากฝนฉันยืนนิ่งหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเพียงเสียงเบาไกลๆ มีเพียงเสียงหยดน้ำจากเสื้อผ้าของคนคนนั้นที่ตกกระทบพื้นไม้ทีละหยด แม่ ฉันเรียกเบาๆ เสียงของฉันแทบไม่ออกจากลำคอ เงานั้นไม่ขยับ แสงไฟกระพริบจากหลอดไฟเก่าทำให้เห็นเพียงเส้นผมเปียกแนบหลัง ฉันขยับเข้าไปอีกก้าวพื้นไม้ดังเอียดเบาๆ คนตรงหน้าหันกลับมาช้าๆ ไม่ใช่แม่ของฉัน เป็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อกันฝนสีดำ ใบหน้าของเขามีแผลยาวข้างแก้ม ดวงตาเย็นเฉียบมองตรงมาที่ฉัน ในมือเขาถือโทรศัพท์ของแม่ หน้าจอยังเปิดอยู่มีสายที่เพิ่งโทรหาฉันเมื่อครู่ คุณเป็นใครฉันถามเสียงสั่นแต่พยายามนิ่ง เขาไม่ตอบเพียงก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว ฉันถอยหลังอัตโนมัติชีพจรเต้นแรงจนหูอื้อ แสงจากฟ้าผ่าฉายเข้ามาทางหน้าต่างเผยให้เห็นบางสิ่งบนพื้น มีรูปถ่ายหลายใบกระจายอยู่ ทุกใบคือรูปของฉันตอนอยู่ในคุกตอนออกมาตอนยืนหน้าบริษัท ทุกภาพถูกถ่ายจากระยะไกลเหมือนถูกสะกดรอยมานาน แม่ฉันอยู่ไหนฉันถามเสียงแข็ง เขายิ้มจางๆมุมปากกระตุกเล็กน้อย เธอไม่ควรถามแบบนั้น ฉันถามว่าแม่ฉันอยู่ไหน เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเย็นเหมือนเหล็ก ถ้าอยากรู้ความจริงตามฉันมา พูดจบเขาโยนโทรศัพท์แม่ลงพื้น เสียงกระแทกดังสนั่นจนฉันสะดุ้ง ฉันมองเครื่องนั้นแตกกระจาย หน้าจอยังโชว์ข้อความสุดท้ายข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เขามาแล้วหนีไปก่อน ฉันหันกลับมามองชายคนนั้น แต่เขาเดินไปที่หน้าต่างแล้วหายเข้าไปในเงาฝน หัวใจฉันสั่นสะท้าน ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้ลึกและมืดกว่าที่ฉันเคยคิดไว้มากฉันยืนอยู่ตรงนั้นตัวแข็งที่เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงฝนยังตกหนักลงมาไม่หยุด ลมพัดผ้าม่านปลิวแรงจนกระแทกขอบหน้าต่างดังปังๆในใจฉันเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว ชายคนนั้นเป็นใคร ทำไมถึงมีรูปของฉันมากมายขนาดนั้น และที่สำคัญเขารู้จักแม่ของฉันได้อย่างไร ฉันมองโทรศัพท์ของแม่ที่แตกอยู่บนพื้น แสงจากหน้าจอกระพริบอ่อนๆก่อนดับสนิท ฉันรีบหยิบมันขึ้นมา แต่แบตหมด ไม่มีทางรู้ว่าใครส่งข้อความนั้น ฉันหันกลับไปมองทางหน้าต่าง หยดน้ำฝนซัดใส่หน้าแรง แต่ร่างของชายคนนั้นหายไปแล้วเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ฉันรีบลงบันไดหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทุกเสียงในบ้านเหมือนดังเกินจริงเสียงไม้เสียงลมเสียงประตูที่สั่น เมื่อฉันมาถึงชั้นล่างฉันเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ประตูหลังบ้านเปิดแง้มอยู่ มีรอยเท้าเปียกน้ำลากยาวออกไปข้างนอก ฉันหยิบไฟฉายจากชั้นวางเดินตามรอยเท้าไป ลมเย็นปะทะหน้ากลิ่นดินเปียกปนกลิ่นเหล็กจางๆรอยเท้านั้นพาฉันไปถึงหลังสวน ตรงนั้นมีบ่อเก่าที่แม่เคยใช้รดน้ำต้นไม้ ฉันส่องไฟลงไป แสงสะท้อนจากบางสิ่งในน้ำทำให้ฉันชะงัก มีเศษผ้าชิ้นหนึ่งลอยอยู่ สีของมันคือสีเดียวกับเสื้อของแม่ที่เธอใส่ตอนคุยกับฉันในวันสุดท้าย มือฉันสั่น ลมหายใจเริ่มขาดช่วง ฉันก้าวเข้าไปใกล้แต่ทันใดนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเท้ากระทบพื้นดินช้าๆหนักและมั่นคง ฉันหันกลับไป และในแสงไฟฉายที่สั่นไหวมีเงาคนยืนอยู่ตรงขอบสวน ดวงตาของเขาสะท้อนแสงสีขาวจางๆอย่าขยับเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นฉันจำได้ดี มันคือเสียงของเขาคู่หมั้นของฉัน เลือดในกายฉันเย็นเฉียบในทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น ทุกกล้ามเนื้อแข็งตึงเหมือนร่าไม่ยอมเชื่อว่ามันเป็นจริง ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงจากไฟฉายส่องไปที่ใบหน้าเขาคู่หมั้นที่ฉันคิดว่าจะไม่มีวันได้เจออีก ใบหน้าเดิมแต่เปลี่ยนไป ดวงตาที่เคยอบอุ่นกลับแข็งกร้าวเย็นชาเหมือนคนละคน เสื้อของเขาเปียกฝนจนแนบลำตัวมีรอยสาดสีคล้ำที่ดูเหมือนเลือด เธอยังไม่ควรกลับมาที่นี่เขาพูดเสียงเรียบ เสียงของเขานุ่มแต่แฝงแรงกดดันจนฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะหายใจไม่ออก ฉันขยับถอยหลังหนึ่งก้าวไฟฉายในมือสั่น แกทำอะไรแม่ฉัน เขาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่มีความสุขแม้แต่น้อย เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะฉัน อย่ามาโกหกฉันตะโกนเสียงสะท้อนก้องไปทั่วสวน แกกับเพื่อนสนิทของฉันทำให้ฉันติดคุกแกทำลายชีวิตฉัน เขาเดินเข้ามาช้าๆใช่ฉันมีส่วนเขายอมรับโดยไม่ลังเล แต่ตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือก ฉันขบฟันแน่นจนได้ยินเสียงกรอด ไม่มีทางเลือกหรือเพราะแกกลัวความจริงจะเปิดเผย เขามองฉันนิ่งๆแววตาเต็มไปด้วยความลึกลับ ความจริงที่เธอรู้ตอนนี้มันแค่เศษเสี้ยวเท่านั้น ฉันเริ่มสั่นทั้งตัวไม่แน่ใจว่าเพราะความกลัวหรือความโกรธ พูดให้หมดเดี๋ยวนี้แม่ฉันอยู่ไหน เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆเธอยังมีชีวิตอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก อยู่ที่ไหน เขาก้มลงมองพื้นบางอย่างในแววตาเขาสั่นไหว แต่ถ้าเธอยังตามเรื่องนี้ต่อเธออาจไม่มีโอกาสได้เจอเธออีกเลย ฉันชะงัก เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือหัวราวกับโลกกำลังแยกเป็นสองส่วน ใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ฉันถามเสียงสั่น เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆคนที่เธอคิดว่าตายไปแล้วกำลังกลับมา คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายฉันหยุดไหล เพราะคนเดียวที่เขาหมายถึงคือพ่อของฉัน